ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในช่องนายช่างพาทำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ สี่ pole นะครับสี่ pole หกชุดนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาเขียนวงจร ครับผมก่อนอื่นแล้วก็จะเขียนขึ้นมาหกก้อนนะครับ เขียน วงจรขึ้นมานะครับ เป็นหกชุดนะครับหกก้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ หกก้อนก็จะประกอบด้วยเฟส A เฟส B เฟส C เฟส A เฟส B เฟส C นะครับ นี่นะครับให้เราเขียนขึ้นมาแบบนี้นะครับหกชุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองชุดที่สามชุดที่สี่ชุดที่ห้าชุดที่หกนะครับไล่แบบนี้นะครับชุดที่หนึ่งตัวนี้นะครับแล้วก็ออกมานี่นะครับ ออกมาแบบนี้นะครับชุดที่หนึ่ง ออกมาเป็น U นะครับ ชุดที่หนึ่งหางหางที่หนึ่งนะครับตัวนี้เราไล่ไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ หางหนึ่งต่อหัวสี่อย่างนี้นะครับหางตัวนี้นะครับหางตัวนี้นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ก็มาต่อกับหัวนี้นะครับ ต่อซีรีส์กันไว้อย่างนี้นะครับให้เราเขียนเป็นแบบนี้นะครับ หางหนึ่ง หัวสี่อย่างนี้นะครับ ต่อไปปลายที่สี่ก็คือปลายตัวนี้นะครับ ปลายที่สี่ตัวนี้นะครับ ปลายที่สี่แล้วก็ออกมาตัวนี้นะครับปลายที่สี่ ปลายที่สี่ก็ออกมาเป็น ตรงนี้นะครับ ปลายที่สี่ออกมาเป็น X นะครับ ต่อไปเฟสต่อไปนะครับเฟสหนึ่ง สอง สาม สามก็คือต้นนี้นะครับสูตรเขาที่ผมบอกไว้ประจำนะครับหนึ่ง สาม ห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สามก็คือต้นตัวนี้นะครับ ต้นที่สามตัวนี้นะครับ แล้วก็ออกมา ออกมาเป็น เป็น V นะครับ หางที่สามนะครับเราก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ หางที่สามเฟส C นะครับ หางสามต่อต้นที่หกนะครับ ต่อต้นที่หก หางสามตัวนี้นะครับสาม สี่ ห้า หกนะครับมาต่อกับต้นที่หกตัวนี้นะครับ หางที่สามนี้นะครับต่อต้นที่หกอย่างนี้นะครับเนี่ยแล้วก็เขียนไปต้นที่หกต่อไปปลายที่หกออกมานะครับ ปลายที่หกต้นเป็น B ปลายก็เป็น Y นะครับ ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่นะครับชุดที่ห้าชุดที่ห้าออกมาต้นนะครับตัวนี้ต้น ต้นของชุดที่ห้านะครับ ต้นของชุดที่ห้าก็ออกมานะครับ ต้นของชุดที่ห้าออกมาเป็น W นะครับ W ต่อไปหาง หางของชุดที่ห้านะครับ ก็จะไปต่อกับ หัวนะครับ หัวของชุดที่สองนะครับ นี่ห้านะครับห้าหกแล้วก็หนึ่งสองนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็นับไป ห้าหกแล้วก็ชุดที่หนึ่งชุดที่สองนี่นะครับ นับไปสี่หนึ่งสอง สามสี่นะครับ หางนะครับ หางชุดที่ห้านะครับ ต่อกับต้นชุดที่สองนะครับ นะครับ หางชุดที่ห้าต่อกับต้นชุดที่สองไปนะครับ ก็จะเหลือ หางชุดที่สองนะครับ ก็จะเหลือหางชุดที่สองตัวนี้นะครับ หางชุดที่สองตรงนี้นะครับ ก็จะออกมานะครับ ออกมาเป็น เป็น Z นะครับ ออกมาเป็น Z นี่นะครับ วงจรมอเตอร์สี่โพหกชุดนะครับ สี่โพหกชุดต่อซีรีส์อนุกรมนะครับผม สี่โพ สี่โพนะครับเอาเขียนว่าวงจร สี่โพมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ วงจรมอเตอร์สี่โพหกชุดนะครับ ต่ออนุกรมนะครับ หรือซีรีส์นะครับ นี่ครับอนุกรมหรือซีรีส์นี่นะครับ เวลาเราเอาไฟเข้าเราก็จะเอาเข้า U V W นะครับ ส่วน Z X Y เราก็จะรวมกันไว้เป็น star นะครับ นี่นะครับ ตัวเล็กจะเข้าแบบนี้นะครับ terminal นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเข้า terminal U V W นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น X นะครับ Y Z นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ขดลวดมันนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาไฟเข้าเราก็จะรวม star สามจุดนี้นะครับ ที่มีสะพานไฟพ่วงกันนะครับสามจุดตรงนี้ ไฟก็จะเข้าตรงนี้นะครับ เข้า U V W นี่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวนะครับ R S T นะครับ ลายเข้าตรงนี้นะครับ R S T นะครับ นี่นะครับ ก็จะครบสามเฟสนะครับ เป็นมอเตอร์ ตัวเล็กนะครับ ก็จะจับ star นะครับผม ข้างนอกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ